วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มผลปีศาจมาแจกให้ผู้เล่นใหม่นะครับหนึ่งคนหนึ่งคนเท่านั้นนะ อ่า แต่ก่อนอื่นขอไปเข้า ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี นี้มันเวลเยอะ เวลเยอะแล้วอ่ะ มันเวลเยอะใน แบบปานกลางอ่ะ แล้วมันใช้ตังค์ประมาณแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นอ่ะ แล้วทีนี้ตังค์มันไม่พอไง ผมเอาไปสุ่มเล่นหมดแล้ว ไปเข้า ไอ ดี ใหม่กัน โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี รองของผมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสุ่มผลกันนะครับ ว่าจะได้ผลอะไร ไปดูกันเลยครับ ย้ำนะ เจอใครแจกหมด โอเคปะเจอใครแล้วแจกหมดเลย ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่โหดแล้ว เจอใครกูจะแจกให้หมดเลยมาดิ มา อ่า ตังเหลือเก้าร้อยกู ผลอะไร แทนแทนแทน โอเคนะครับตะกี้ท่านผู้ชมอาจจะลุ้นนะครับว่ามันเป็นผลอะไร นี่ครับ แต่ไม่ใช่ผลสั่นสะเทือนนะ มันรูปทรงคล้ายๆเฉยๆ ผมก็อยากรู้ไอ้เหี้ยยามากูกลัวโดนฆ่า ขอโทษที่มีคำหยาบครับ ก็เหมือนจะเจอผู้เล่นใหม่นะครับผม เอ เอฟ เค รอผู้เล่นใหม่มา สองสามชั่วโมง หยอกหยอกหยอก สี่ห้านาทีนี่แหละ ประมาณนั้น แล้วผมก็เจอแล้วนะครับ มาดูกันว่า เขาจะเอาผลปีศาจเราไหม Hi เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน พิมพ์ไปก่อน Hi Hello กดสิ Hello อ้าว ทำไมกดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันแหลก โอเค ขอเปลี่ยนภาษาก่อน ชึบชึบ Hi อ่า รอเขาตอบกลับ Hi โอเค เขายังอยู่ในจอนะครับ มาดูกันว่าเขาจะเอาผลปีศาจเราไหม เอาป่ะ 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 เอ้ย เอาด้วยเว้ย อ่า ไป รอแป๊บหนึ่ง โอเค กิน กิน กินซะ เจ้าจงกิน กิน โอเค เขากินไปแล้วนะครับ อ่า skill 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 ลอง skill ดู อ่า ไหน skill เป็นไง อะไรวะ นี่ทุกคนอาจจะลุ้นนะครับว่ามันคือ skill อะไร skill นี้ก็คืออะไรวะ เดี๋ยวโทรจิตไปบอกเขาก่อน ลองใช้ skill ดิหนู ไอ้หนูลองใช้ skill โอ้ผลได้ อ๋อโอเค งั้นก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแต่วันนี้ขอลาไปก่อน สู่สารสายดูด สวัสดีครับ